นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำตักมาสองชามพูนเหยื่อไหลจูนพอเตหัวกา ปลาไหลไปในเม็ดไหลไม่มีเกล็ด ไหลมันมีเกล็ดได้ไง ให้ร้อยแกงไหว้ปลาอูน้ำมันเนี่ย แหลกเจ็บปรีด แกงอูน้ำไหว้ปลา พี่อยู่ปะนั้นในกูไม่กระกบ จริงแล้วแกงเปของเขาทำใจทำพี่เลยทำจริง ได้ไล่จริงของเขาเหลืองๆทีนี้การเดินทางป้าไว้ใจเป็นอันไหนแก้วจำนานทางไหมลูก ผมมันก็จำนานทางอย่างในป่านมันก็ได้เก้า ในใกล้แต่จำนานทางในป่ามั่งที่ไปเตือก็มรณะผมเนี่ยผมเกิดเป็นนายพรานนะ คนนี้นายพรานเออนายพราน ไปเรียนมาจากน้อยจากลูกชายของโกโกโกแต่งหลง แม่มันจบไปสองเดือนนะอย่างที่จำอยู่เลย ผมที่ดีใจนั่งเหลืองนั้น เออ
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับพี่ชื่อทองกับนามสกุลโตตัวไทย
เลยคะ
ครับเอเล็กกระสัมบัติ
คนหลังชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแก้วนามสกุลไม่เกลียวรักเตอร์ครับ ให้แกมึงไปเรียนเจอหรือว่าวะนะ ที่โตกับคริสเจ้าหน้าเปลืองตัวเดียว เจอเปรตได้มาเบียนเปือนเหรอ เจอมันสั้นๆ เจอมันโปร่งๆก็ใช่ไหมอย่าเจอเปรตๆอัน ตั้งเจอมันดีมันพอได้กว้างไอ้ไปรอ มึงนี่แปลกๆโย
คนนั้นชื่อแก้ว
กับพี่แก้วครับ
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมคนจีนครับ
คนจีน
ครับ
คนจีนเลยคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
หวังแกงเหลือ เจอหน้าป่าไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังเอาไปน้อย
พูดภาษาจีนได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
กับแรงได้เป้กับภาษาจีนไม่รู้เลย
สมมุติว่าผู้ชายชาวเมืองจีนมาเจอผู้หญิงสวยๆเขาว่าไงคะ
ไก่จ่อง แต่งจากไก่จ่อง แม่มต้อยกับจองมันในตัวมันจะตัดแต่จีน อย่าไปแรงนะเออ เพราะนั้นน้องไม่ใช่ผีนะพี่ต้องคนนี้สามารถจะดูแลเธอได้
จ้า
ครับมีอะไรน้องเบิกมาได้เลยคือผีตัวนี้เป็นผีใจได้เลยใช่ไหมน้อง
ค่ะน้องนับถือพี่ทองเป็นพี่ชายค่ะ
ครับเราก็ต้องไปทีเลย แต่มาจากปีเป็นเพื่อนยังเป็นเลยเรื่อยๆรู้ๆนี้กันใช่ไหม เออไร ดังจอยนู่น นะน้องนะ
ค่ะคือพี่ตอนนี้เป็นพี่ก่อน
กับพี่คนต่อไปหลังเป็นเพื่อน
ค่ะเป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับทำได้ใช่ไหมไอ้นี่อย่าเตียวคิดกันนั่นไม่ไหวไร ไปคิดกันในไร น่าจะนะ
พี่ทองนี่เป็นคนภาคไหนคะ
คนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
ครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมินั้นมันอยู่แถวไหน
อยู่ระหว่างป่าบอนกับหาดใหญ่ รัตภูมิไอ้เปรต ชัยภูมิ
พูดภาษากลางได้ไหมล่ะ
ฮะ
ภาษากลางพูดได้ไหม
ภาษากลางพี่แหลงจะเปลี่ยนเลย จะเปลี่ยนเลย
เด็กจ๊ะ
ครับ
อยู่บ้านนี่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นชาวประมงครับ
ชาวประมง
ครับ
ทำอะไรคะ
ตรงแบส
ทำอะไรนะ
ธงแบส พักพวกกับพี่เบิร์ดอ่ะ คือพี่เบิร์ดแกธงชัย ไอ้นี่พี่ทองตรงแบส
ทองเม็ดนี่มันเป็นอาชีพด้วยเลยคะหลวงพ่อ
อันนั้นต้องเป็นอาชีพของชาวบ้านที่หาปลากิน
ก็ทำยังไงบ้างกับพี่ทองตรงเม็ดเนี่ย
คือขั้นแรกตรงเบ็ดเราต้องทำคันครับ
อะไรนะ
ทำคัน
คันอะไรคะ
คันบงเออคันแบดโอ้กันบงหน่อย ผมนึกถึงเรื่องนู้นนะ